สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกานต์วิเคราะห์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องหุ้น VGI นะครับ ซึ่งจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายในอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ จะมีการขึ้นเครื่องหมายทั้ง XR XW นะครับ มาดูกันว่า XR XW เนี่ย คือการเพิ่มทุนแล้วก็ออก warrant เนี่ย มันส่งผลไงกับหุ้น VGI ตัวนี้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของทางเว็บตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็คือหุ้น VGI เนี่ยจะมีการเพิ่มทุนมากถึง 5,000 กว่าล้านหุ้นเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทุนที่มหาศาลมากนะครับ ซึ่งการเพิ่มทุนตรงนี้จะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือการเพิ่มทุนเป็นหุ้นสามัญเลยทันทีเนี่ยอยู่ที่ 2,583 ล้านหุ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นการออกหลักทรัพย์แปลงสภาพนะครับ หรือเพิ่มทุนเป็น warrant นั่นเองนะครับ อีก 2,583 ล้านหุ้นตรงนี้นะครับผม ก็ทั้ง 2 ยอดรวมกันเนี่ยก็จะได้เท่ากับ 5,166 ล้านหุ้นด้านบนนะครับ ทีนี้เรามาดูแยกกันนะครับ ในส่วนของการเพิ่มทุนเป็นหุ้นสามัญทันทีเนี่ย ก็จะมีการกำหนดสิทธิ์ให้ผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยมีสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนตัวนี้นะครับ ในอัตรา 10 ต่อ 3 นะครับ ตรงนี้ฮะ 10 ต่อ 3 ตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยเราถือหุ้นอยู่ 100,000 หุ้นใช่ไหม เราจะมีสิทธิ์จองซื้อหุ้นตัวนี้อยู่ 30,000 หุ้นนะครับ ในราคา 5 บาทนะครับ ตรงนี้ฮะ ซึ่ง 5 บาทตรงนี้เนี่ยราคาปัจจุบันของหุ้น VGI อยู่ที่ 5.60 บาทเนี่ย ผมว่าถ้ามาจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนตรงนี้ยังไงก็คุ้มนะครับ เพราะนอกจากจะได้หุ้นเพิ่มทุนในราคาที่ถูกกว่าในตลาดแล้วนะครับ ยังจะได้ warrant แถมฟรีอีกด้วยนะครับ ก็คือในส่วนต่อมานะครับ ก็คือส่วนที่2เนี่ย จะมี warrant แจกฟรีให้นะครับ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ของผู้ที่ใช้สิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับ นั่นหมายความว่าตอนแรกเนี่ยคุณมีอยู่ 100,000 หุ้นใช่ไหม แล้วคุณใช้สิทธิ์เต็มที่เลยก็คือ 30,000 หุ้นเนี่ย คุณจองซื้อ 30,000 หุ้น คุณจะเสียเงินหุ้นละ 5 บาทนะครับ นั่นก็คือ 150,000 บาทใช่ไหมครับ คุณจะได้หุ้นเพิ่มทุนในราคา 5 บาท 30,000 หุ้นแล้ว แล้วก็จะได้หุ้น warrant อีก 30,000 warrant นะครับ เพราะว่า warrant แจกในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ของผู้ที่จองหุ้นเพิ่มทุนนะครับผม แต่จะมีราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ 11 บาท 90 สตางค์นะครับ เมื่อถึงเวลาใช้สิทธิ์นะครับผม อีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย VGI ราคาเกิน 11 บาท 90 สตางค์เนี่ย เอาไอ้ warrant 3 ตัวนี้ครับมาใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย VGI ยังขึ้นไม่ถึง 11 บาท 90 เนี่ย เราก็ไปดูเอานะครับว่าในตลาดเนี่ยหุ้นมันราคาเท่าไหร่นะครับ อาจจะเหลือ 5-6 บาทเหมือนเดิม หรือว่าอาจจะ 7-8 บาทหรืออะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้สิทธิ์นะ เพราะว่าเนื่องจากเราได้ warrant ตัวนี้มาฟรีอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะปล่อยให้มันหมดอายุไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแปลงเป็นหุ้นสามัญนะครับผม เพราะว่าเรามาแปลง 11 บาท 90 เนี่ย ถ้าเกิดราคาหุ้นนะตอนนั้นมันไม่ถึง 11 บาทเนี่ย ยังไงก็ขาดทุนครับ ไม่คุ้มครับ ถ้าอยากได้เพิ่มเนี่ยไปซื้อเอาในตลาดจะถูกกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ อีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย VGI อาจจะเกิน 11 บาท 90 ก็ได้นะครับ อาจจะคุ้มสำหรับการใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าเราได้มาฟรีด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ถือหุ้น VGI อยู่นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ